เมนูแบนเนอร์สไลด์ ให้ท่านกดเข้าที่เมนูโปรโมชั่น เลือกเมนูย่อยเป็นแบนเนอร์ ขั้นตอนการใส่ภาพแบนเนอร์สไลด์ 1. คลิกปุ่มอัปโหลดรูปภาพ เลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์เพื่ออัปโหลด หลังจากอัปโหลดเสร็จสิ้น ให้ท่านคลิกที่รูปภาพที่ต้องการเพื่อ Copy Link ของรูปภาพ 2. ให้ท่านกดกลับเข้ามาที่เมนูแบนเนอร์ เพื่อวางลิงก์รูปภาพลงในช่องแบนเนอร์ขนาดใหญ่ หากท่านใส่รูปจำนวน 2 รูปขึ้นไป ระบบจะทำการสไลด์ภาพให้ท่านอัตโนมัติ 3. เมนูแบนเนอร์ขนาดเล็ก ให้ท่านทำตามขั้นตอนที่ 1 เพื่อนำลิงก์รูปภาพมาวาง รูปภาพแบนเนอร์ขนาดเล็กนี้จะแสดงด้านล่างหมวดหมู่สินค้าที่หน้าเว็บไซต์ของท่าน